ปลายี่สกไทย เป็นปลามีเกล็ดขนาดใหญ่อยู่ในวงศ์ปลาตะเพียน ชอบอยู่ในแม่น้ำสายใหญ่ พื้นท้องน้ำเป็นกรวดทราย ระดับน้ำลึก ห้าถึงสิบ เมตร เป็นบริเวณที่มีน้ำไหลและมีกระแสน้ำไหลวน พบมากในแม่น้ำโขง ปลายี่สกไทยกินอาหารได้ทั้งพืชและสัตว์ เช่น สาหร่าย พืชน้ำต่างๆ กุ้ง หอย ลูกปลาขนาดเล็ก และแมลงต่างๆ ในธรรมชาติ ปลายี่สกไทยวางไข่ในฤดูหนาว ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ไข่ปลาจะฟักออกเป็นตัว เจ็ดสิบ ชั่วโมงหลังได้รับการผสมพันธุ์ ปลายี่สกไทยเป็นปลาที่มีรสชาติอร่อย จึงถูกจับมาบริโภคและซื้อขายกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งปัจจุบันมีการสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขาเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดการผันผวนของระดับน้ำไม่เป็นไปตามธรรมชาติ ส่งผลต่อวงจรชีวิต ทำให้ปลายี่สกไทยมีปริมาณลดลง จนกลายเป็นปลาที่อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ในธรรมชาติ กรมประมงสามารถเพาะพันธุ์ปลายี่สกไทยโดยการผสมเทียมได้สำเร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบัน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครพนม ได้เพาะพันธุ์ปลายี่สกไทย โดยวิธีการผสมเทียม โดยใช้พ่อแม่พันธุ์ เอฟ หนึ่ง ซึ่งเป็นลูกพันธุ์รุ่นที่หนึ่ง ที่ได้จากพ่อแม่พันธุ์ที่รวบรวมมาเลี้ยงในบ่อดิน เพาะพันธุ์โดยฉีดฮอร์โมน เอช ซี จี ฮอร์โมนบูเซอริลินอะซิเตต ร่วมกับยาเสริมฤทธิ์ดอมเพอริโดน ราคาลูกพันธุ์ปลายี่สกไทยที่กรมประมงจำหน่าย ขนาด สามถึงห้า เซนติเมตร ราคาตัวละ สองบาท ห้าสิบ สตางค์ ระยะเวลาในการเลี้ยง สาม ปี จะได้ปลาขนาดตัวละ สองถึงสาม กิโลกรัม สามารถนำมาขายได้ราคาสูง โดยขายในกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาท ปลายี่สกไทยเป็นปลาที่มีรสชาติดีมาก นำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง เช่น ต้มเค็ม ผัดเผ็ด ทอดมัน ลาบ ต้ม จุดเด่น รสชาติดี ขายได้ราคาสูง จุดด้อย ใช้เวลาในการเลี้ยงนาน เป็นปลาที่ใช้พื้นที่เยอะ จึงไม่สามารถเลี้ยงแบบหนาแน่นได้